อันนี้เราจะมาห่อผลไม้ครับห่อมะม่วง โดยถุงห่อผลไม้ ขนาดหกคูณสิบสามครับเจาะรูเรียบร้อย วัสดุเกรด เอ ครับ ร้อยใบเต็ม ราคา นิดเดียวครับ ราคาสามสิบกว่าบาท ร้อยใบสามสิบกว่าบาทครับ ดูที่การห่อครับ นี่ มัดง่ายๆครับ มีรูนะครับ เจาะรูไว้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำจะขังนะครับ นี่ มัดแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ ร้อยใบครับ มะม่วงต้องห่อก็ไม่ห่อแต่แมงวันทองกินนี่ แมงวันทองลงนี่ไม่ได้กินเลยนะครับเนี่ย ต้องใช้ถุงห่อผลไม้ครับ กันแสง ยู วี ครับเนี่ยสีขาวขุ่นไม่ทำให้ผลสีผิวเสียครับผลไม้ของเรา จะสีสวยครับ นะโอเคครับ สนใจในตะกร้าครับ